สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเตรียมพอร์ตจริงให้พร้อมก่อนเทรดนะครับ ของตัวโปรแกรม MetaTrader 5 นะครับ หรือว่า MT5 ของเรานะครับ หลังจากที่นักลงทุนทุกท่านนะครับที่ ส่งเอกสารเปิดบัญชีกับทางโบรกเกอร์แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับโบรกเกอร์ก็จะส่งอีเมลนะครับ มาให้ นะครับ ในอีเมลนั้นนะครับ ก็จะส่งมาตามที่ท่านนักลงทุนกรอกไว้นะครับ โดยหน้าต่าง อีเมลนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นนะครับ โดยโปรแกรม MT5 นะครับ ชื่ออีเมลจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดไม่เห็นก็สามารถดูในกล่อง จดหมายขยะได้นะครับ หรือว่าเช็คในตัว spam mail นะครับสำหรับท่านใด มองไม่เห็นนะครับในกล่องจดหมายนะครับของท่านนะครับ โดยเนื้อหาอีเมลนะครับ หลักๆนะครับก็คือจะเป็นการ ขั้นตอนการ ใช้งานบัญชีจริงนะครับ ก็ โดยเนื้อหานะครับก็จะมีชื่อเรานะครับ นะครับ จะปรากฏในอีเมลนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ตรวจสอบด้วยนะครับว่าถูกต้องไหมเอ่ยนะครับ แล้วก็หมายเลข MT5 นะครับ แล้วก็ชื่อเรานะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับในอีเมลนะครับ ก็จะเป็น ให้เราทำตามอีเมลเลยนะครับ ก็คือให้คลิกตรงปุ่มข้อที่1นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนดำเนินการ ใช้งานบัญชี เทรดจริงนะครับ ก็ให้เราไปตั้งค่า password แล้วก็รหัส Pincode ของตัวโปรแกรมเทรดก่อน ครับ โดยการคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ คลิกเพื่อตั้งรหัส การซื้อขายของเรานะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ New Password นะครับ ก็ให้เรากรอก Password ของเรานะครับ ที่เรา ต้องการนะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ โอเคนะครับ ก็ จากนั้นนะครับ ก็ใส่เครื่องหมายนะครับ ตั้งค่า Pincode นะครับ เพื่อใช้ในการซื้อขายนะครับ โอเคนะครับ ก็กรอกไปนะครับ มีเป็นตัวเลขนะครับ 6 ตัวครับตรงนี้ จากนั้นนะครับกดปุ่ม ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงหน้า ยอมรับนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Save ตรงนี้ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Save โอเคนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะบันทึก ไหมเอ่ยตอนที่เราเปิดตัวหน้าเว็บนี้มาใหม่นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็กดกระบาดไป ตอนนี้ก็ เราก็เซตค่า หมายเลขล็อกอินนะครับ แล้วก็ password แล้วก็ Pincode เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในตัวเว็บไซต์นะครับ ก็จะสามารถไปที่หน้าเว็บ SETMT5 นะครับ ต่อได้นะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกโบรกเกอร์นะครับของท่านที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับโบรกตรงนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้แต่ละโบรกอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวผมจะใช้โบรกเกอร์ของเครื่องทดสอบนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะกรอก username แล้วก็ password ครับตรงนี้นะครับ โดย username และ password นะครับ เราสามารถเอามาจากตัวนี่นะครับ หมายเลข account number ที่ส่งจากอีเมลตรงนี้นะครับ ก็ทำการ copy มาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 9922000243 ตรงนี้นะครับ ก็มากรอกในตัวหมายเลขล็อกอินตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกรอกหมายเลขล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็ใส่ password ที่เราเพิ่งเซตค่าไว้เมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับ ก็กรอกไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับโอเค password ไม่ถูกก็กรอกใหม่นะครับ ตรงนี้ หรือไม่งั้นก็ลูกค้าก็เลือกโบรกเกอร์ให้ถูกต้องตามที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกรอกใหม่นะครับตรงนี้โอเคนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราล็อกอินมาแล้วนะครับ เราก็จะปรากฏหน้าต่างโปรแกรมตามนี้นะครับ ตามหน้าต่างนี้เลย ก็คือจะมี Portfolio นะครับ ก็คือจะโชว์ balance เงินของเรานะครับ โชว์กำไรขาดทุนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตรง Pincode นะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะบันทึกการบันทึกรหัส Pincode ของเรานะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเทรดหรือว่า run โปรแกรม run robot นะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกโซนเวลานะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกด้วยกัน 3 หมวดนะครับ 3 หมวดหมู่ 1 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้นะครับ โดยส่วนมากนะครับนักลงทุนทุกท่านเนี่ย เขาจะบันทึก Pincode ไว้จนกว่าจะยกเลิกเองนะครับ จะง่ายต่อการ run robot หรือ run EA หรือไม่ต้องเข้ามาล็อกอินบ่อยๆนะครับ ก็ให้เราเลือกตัวที่ 3 นะครับ บันทึก Pincode จนกว่าจะยกเลิกเองนะครับ ให้มีเครื่องหมายเช็คถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัส Pincode ที่เราเพิ่งสร้างไว้เมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ ก็กดเซฟไปครับ แล้วก็ระบบจะแจ้งเตือนว่า คุณต้องการบันทึก Pincode ไว้จนกว่าจะยกเลิกเองใช่หรือไม่ก็กด Confirm นะครับ สีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คือหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ว่าเราบันทึก Pincode จนกว่าจะยกเลิกเองแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ เท่านี้นะครับผมก็คือการเตรียม พอร์ตจริงให้ใช้งานนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดตัวโปรแกรม MT5 แล้วก็ run นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับมาสู่หน้า Portfolio นะครับ ก็จะมีหน้าต่างโปรแกรมนะครับ ประมาณว่าให้เราดูนะครับว่าเราถือพอร์ต ในพอร์ตเราครับมีเงินเท่าไหร่ มี เงินเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถือ หุ้นอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหน้าสถานะตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีแถบตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ว่ามี balance กับ Equity นะครับ เป็นกราฟสะสมมาเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ การใช้งานเปิดพอร์ตเตรียมพอร์ตนะครับสำหรับการเทรด ตัวโปรแกรม MetaTrader 5 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเตรียมพอร์ตนะครับ เพื่อจะ เปิดการซื้อขายนะครับ โอเคครับ